ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา
เจ็บหัวเข่าเมื่อไหร่ยังไงฮะ
เมื่อประมาณสองปีที่แล้วอะค่ะ ก็รู้สึกว่าเหมือนจะเดินขึ้นขึ้นลงจากที่สูงอะค่ะ
ครับ
แล้วก็น้ำหนักมันคงจะลงทิ้งไปที่หัวเข่าอะค่ะ แล้วก็ไปพบคุณหมอ ก็วินิจฉัยออกมาว่าเป็นเอ็นข้อเข่าอักเสบอะค่ะ มันจะมีอาการบวมแสบ
ร้อน
ๆค่ะ แล้วก็ชา
ชาด้วย
ใช่ค่ะ ปวดจนนอนไม่หลับอะนะคะ คือกลางคืนน่ะต้องลุกขึ้นมา นวดประคบประคบร้อนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็พอไปน่ะคุณหมอก็เอ็กซเรย์
อืม
ค่ะ แล้วก็ให้ทำกายภาพอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง
โหนี่รุนแรงนะฮะเนี่ย
ค่ะนวดอัลตราซาวด์
ยาก็กินไป
โอ้โห ให้ยาเยอะมากค่ะ แล้วพอให้ยาเนี่ยกลางคืนมีอาการนอนไม่หลับอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ให้ยานอนหลับ
อ๋อ
ค่ะ ก็คือรู้สึกว่าเราทานยาเยอะเกินไป วันหนึ่งเนี่ยก็ประมาณสิบสิบกว่าเม็ด
โอ้โห
ไม่นับคือเมื่อมีอาการนะคะเอ่ออันนี้คือยาปกติ
อืม
แต่ถ้ามีอาการเนี่ยเราก็ต้องทานตามอาการอีกอะค่ะ
อือหือ
อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นห่วงในอนาคตอย่างเงี้ยค่ะว่าทานต่อไปอีกเรื่อยๆ
ยา
อายุเราก็จะมากขึ้น ก็แนะนำตัวนี้ ซึ่งเราเห็นว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ
ครับ
ทุกวันที่เราเป็นเนี่ยกลับบ้านไปอ่ะเราต้องแช่เท้าในน้ำอุ่น
อืม
พอลองทานตัวนี้ไปอาการก็เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ที่หายไปอะค่ะเวลาเนี้ยนะคะก็ไม่มีอาการ
ไม่ได้ทานยาหมอ
ไม่เลยค่ะ
แล้วไม่มีอาการหัวเข่าแป๊บแป๊บมารบกวนเลยอะ
หลังจากทานไปแล้วเนี่ยค่ะ ก็ถ้ามีต้องเดินเยอะๆเนี่ยกลับไปก็คือก็จะแค่ปวดน่องเมื่อยอย่างเงี้ยค่ะพอเช้ามาก็เป็นปกติ
เออ นะก็แสดงความยินดีด้วยนะฮะที่ไม่ต้องทานยาเยอะขนาดนั้น
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ